ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ฟังให้ชัดๆ ข่าวจากเบื้องลึก พระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงหายจนได้กลับบ้าน หรือทั้งหมดนั้นเรื่องจริง หรือเพราะมีต้นตอปล่อยข่าว ท่านผู้ฟังครับ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี เอส ได้เผยแพร่ข่าว ระบุว่าเนื่องจากมีบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ให้ข้อมูลข่าว เกี่ยวกับพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ในโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมาก ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็ได้ติดตามอย่างใกล้ชิด และพบว่ามีข้อความที่บิดเบือน และเป็นข้อมูลเท็จ ซึ่งการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่การแชร์ จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ทางกระทรวงดิจิทัลจึงได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้ขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ หรือแชร์ส่งต่อข้อมูลดังกล่าว โดยขอให้ประชาชนติดตามแถลงการณ์จากสำนักพระราชวังโดยตรงเท่านั้น ครับโดยล่าสุดได้มีข่าวลือว่า พระองค์ได้ทรงกลับบ้าน ซึ่งต้นต่อข่าวลือก็อ้างว่าตนเองเป็นคนที่พักอยู่ข้างโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ซึ่งหลังจากที่ข่าวลือนี้ได้แพร่สะพัดออกไป เฟซบุ๊กบัญชีจุนเจิมยุคน ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าคน ของหม่อมเจ้าจุนเจิมยุคน นายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ ได้โพสต์ข้อความว่า อย่าไปเชื่อข่าวอ้าง ข่าวลือ จากผู้ไม่หวังดีกัน ทำใจกันให้สบายสบาย ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร ไม่มีอะไรครับ ขณะที่ในทวิตเตอร์ แฮชแท็กข่าวลือ ก็ติดเทรนด์ประเทศไทย ภายหลังจากประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการ ผู้ลี้ภัยและผู้ก่อตั้งเฟซบุ๊ก กลุ่ม Royalist Marketplace ตลาดหลวง ที่มีสมาชิก สองจุดสาม ล้านคน ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า Goodbye จนเกิดความตื่นตระหนก และข่าวลือที่ทำให้คนไทยไม่สบายใจ ซึ่งสำนักพระราชวังเน้นย้ำว่า ให้เชื่อแถลงการของสำนักราชวังเท่านั้น โดยสำนักพระราชวัง เผยแพร่แถลงการฉบับที่สาม ซึ่งเป็นฉบับล่าสุด ตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งพระอาการประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา พระอาการโดยรวมในขณะนั้น ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถ และเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ พระวักกะ ตามที่สำนักพระราชวัง ได้มีแถลงการเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงพระอาการประชวรหมดพระสติ ด้วยการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบกันทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา รายงานลงรายละเอียด ในแถลงการฉบับที่สาม จากสำนักพระราชวัง สรุปการวินิจฉัยว่า พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัย จากเชื้อไมโคพลาสมา ทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติ โดยในเวลาต่อมาพระอาการโดยรวมในขณะนี้ ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถ และเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ พระวักกะ รวมทั้งพระโอสถประชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป นี่คือเพียงแถลงการล่าสุด คือฉบับที่สามเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ กลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่ เมื่อได้ฟังบทประธานถึงความรัก ความผูกพัน ที่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุนทรนารีนาถ มอบให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี พระธิดา ซึ่งพระองค์สมตรัสว่า องค์ภามีสิ่งที่เหมือนกันกับพระองค์ คือความคิดที่ลึกซึ้ง และลักษณะในการทำงานคล้ายๆกัน ส่วนเรื่องทำกับข้าว พระองค์ภาทรงทำได้นิดหน่อย จนตอนที่เราป่วยครั้งล่าสุด พระองค์ภาก็มาดูแล เราบอกว่า ไม่อยากกินไก่งวง เพราะเป็นช่วงคริสต์มาส พระองค์ภาก็เปิด ยูทูบ ทำไก่งวงให้ทาน รสชาติก็อร่อยดี พระองค์โสมทรงเล่าถึง วิธีการอบรมสั่งสอนพระองค์ภาด้วยว่า เนื่องจากพระองค์ถูกสอนมาตั้งแต่เล็กๆว่าให้เรียนรู้อะไรเอง ทำอะไรเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้าน ถูบ้าน รีดผ้า ทำกับข้าว ทำทุกอย่างให้เป็นก่อน ก่อนที่จะไปสั่งสอนคนอื่น พระองค์จึงได้นำนิสัยนี้มาสอนพระธิดาด้วย กับองค์ภาเราก็สอนว่า อย่าให้คิดว่าตัวเองเป็นเจ้านาย ให้เคารพทุกคน สอนลูกให้เหมือนคนปกติธรรมดามากที่สุด โดยฐานะของเราเป็นเจ้านายในหน้าที่ แต่อยากให้เขาเป็นคนธรรมดาในชีวิตจริง องค์ภาเคยโดนตี เราถือคติ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ความบางตอนจากรายการวูดดี้เกิดมาคุย บทบาทความเป็นแม่ ในพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา โดยรับสั่งเล่าถึงบทบาทความเป็นแม่ ตั้งแต่ทรงตั้งพระครรภ์ว่า ทรงมีอาการแพ้ท้องช่วง สามถึงสี่ เดือน จะได้กลิ่นเหม็นนู่นเหม็นนี่ โปรดที่จะเสวยมะขามแก้ว ครั้งละเป็นกองกอง จนหมอต้องห้ามไม่เสวยเยอะ เพราะจะทำให้ท้องเสีย และเมื่อลูกในพระครรภ์เริ่มดิ้น จะทรงรู้สึกเหมือนปลาตอด พอหกเดือนก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง เด็กเริ่มโก่งตัว โก่งข้อศอกขึ้นมา พระองค์โสมรับสั่งด้วย ว่าระหว่างที่ทรงตั้งพระครรภ์นั้น ทรงมีปัญหาเครียดเรื่องส่วนตัว จึงทำให้เกือบคลอดก่อนกำหนด ตอนอายุครรภ์ได้หกเดือน ต้องบรรทมพักผ่อนให้หมอฉีดยา และเมื่อรู้ว่าจะส่งคลอดลูก ก็ไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษ เพราะเคยแท้งลูกคนโตมาแล้ว ซึ่งครั้งนั้น ทรงเตรียมข้าวของไว้หมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นของใช้เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย และก็จริงดังที่คำโบราณท่านว่า ไม่เตรียมของก่อน เพราะทรงแท้งเมื่ออายุครรภ์ได้สี่เดือน เป็นลูกชาย พอมีพระองค์ภาจึงไม่ค่อยเตรียมอะไร ในการเลี้ยงดูพระธิดาองค์เดียวนั้น พระองค์สมรับสั่งว่า จะทรงพาพระองค์ออกงานด้วย ตั้งแต่พระชันษาหนึ่งปี เพื่อให้ลูกได้สัมผัสกับโลกของความเป็นจริง และเรียนรู้ในงานต่างๆ พร้อมกับทรงอบรมให้พระองค์ภา เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ได้สัมผัสกับความเป็นคนธรรมดา รู้จักเข้าหาคน และสอนให้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ทำอะไรด้วยพระองค์เอง เมื่อพระธิดาทำผิดก็จะทรงลงโทษ เช่นเมื่อครั้งเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนราชินี ทรงเอาวงเวียนไปทิ่มขาเพื่อน พระองค์สมก็ทรงใช้ก้านมะยมหวดไปที่ขาหนึ่งที พระองค์ภาทรงร้องเจ็บ จึงสอนให้เข้าใจว่าที่ลูกทำเพื่อนๆก็เจ็บ ลูกไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขา จากนั้นมาพระองค์ภาก็ไม่กล้าอีกเลย เมื่อทูลถามว่าพระองค์โสม ทรงเป็นแม่ที่ห่วงลูกสาวไหม ก็ทรงรับสั่งว่า ไม่ห่วงมากนัก แต่มีความเป็นห่วงมากกว่า ทั้งเรื่องความประพฤติ การวางตัว ส่วนเรื่องหนุ่มๆที่เข้ามา ก็ดูเป็นรายๆไป ซึ่งตอนนั้นพระองค์ภาพระชนมายุ สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม ปี ก็ทรงห่วงเรื่องคู่ครองที่ยังไม่มี มีแต่ผ่านแวบเข้ามาแล้วก็ไป นอกจากนี้ ยังทรงมีความภาคภูมิใจในพระธิดา ที่เป็นลูกที่ดี มีความเสมอต้นเสมอปลาย ทำงานเพื่อสังคมและประเทศชาติ ส่วนความคาดหวังในองค์พระธิดานั้น รับสั่งว่า ไม่ทรงคาดหวังอะไรเลย ขอเพียงให้ลูกประพฤติตนเป็นคนดี ช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติ เพียงแค่นี้ผู้เป็นแม่ก็สุขใจแล้ว ท่านผู้ฟังครับ คงทราบกันดีนะครับ ว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ ทรงพระประชวร ซึ่งข่าวอย่างเป็นทางการ ก็ขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักพระราชวังออกแถลงการณ์ เรื่องพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ เสด็จไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โดยมีรายละเอียดว่า คณะผู้ถวายการรักษา พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ ได้รายงานว่า เมื่อคืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ ทรงมีพระอาการปวดพระเศียร ร่วมกับพระวรกายด้านซ้ายอ่อนพระกำลังอย่างฉับพลัน ขณะแพทย์ได้ถวายการตรวจ ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ พบว่า มีพระโลหิตออกที่พระสมอง และความดันพระโลหิตสูง คณะแพทย์ได้ถวายการรักษา ด้วยพระโอสถและติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิด คณะแพทย์ ได้กราบทูลขอพระราชทานพระอนุญาต ให้ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย และทรงงดพระกรณียกิจสักระยะหนึ่ง และเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักพระราชวัง ก็ได้ออกประกาศขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุนทรนารีนาถ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ในนามช่องคิดดีทำดี Channel ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมา จงดลบันดาลให้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุนทรนารีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงปลอดภัย และหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วเทอญ อนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ